สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูบีอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูบีก็มีคลิปดีๆมานำเสนอเด็กๆนะคะ คือการนำวัสดุเหลือใช้เช่นขวดมาประดิษฐ์เป็น กล่องใส่ดินสอของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ หนึ่ง หลอดน้ำ สอง ขวดน้ำ สาม กรรไกร สี่ มีดคัตเตอร์ ห้า กาว
เด็กๆค่ะเมื่อกี้เด็กๆรู้จักอุปกรณ์กันไปแล้วนะคะ
หกริบบิ้น
เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ นี่คือขวดใช่ไหมคะ แต่เด็กๆใช้มีดคัตเตอร์ก็ต้องใช้แบบระวังนะคะ ถ้าผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆ น้องต้องให้ผู้ปกครองช่วยเด็กๆนะคะ เพราะเป็นของมีคมใช่ไหมคะ น้องเอามาเล่นได้ไหมลูก อ่า เดี๋ยวคุณครูก็จะสาธิตการกรีดขวดให้เด็กๆดูนะคะ เราเจาะรูลงไปก่อนนะคะ แล้วระวังอย่าให้โดนมือด้วยนะคะ อ่า เราเจาะรูเสร็จแล้ว เราเปลี่ยนจากคัตเตอร์เป็นกรรไกรดีกว่านะคะ ก็จะง่ายและก็สะดวกกว่านะคะ ลูกๆเห็นไหมคะ ขวดใบนี้มันมีขอบให้เด็กๆเห็นเส้นอยู่แล้วนะคะ เราก็ตัดตามขอบเลยนะคะลูกๆ อ่า ตัดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ขวดของเด็กๆก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่า คุณครูก็จะเอา กระดาษ เห็นไหมคะเด็กๆ กระดาษของคุณครูเป็นกระดาษที่เหลือใช้ใช่ไหมคะ คุณครูก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นกล่องดินสอให้เด็กๆได้เลยนะคะ อ่า เราใช้กาวเลยค่ะ เราใช้กาวเนี่ย ติดขอบกระดาษนะคะลูกๆ ทาให้ทั่วเลยนะคะ แต่บ้านใคร มีปืนกาวก็ลูกสามารถเอามาใช้ได้นะคะ แต่คนไหนที่จะใช้ปืนกาว ก็ต้องให้คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ยช่วยลูกๆด้วยนะคะ เพราะ ปืนกาวต้องเสียบไฟใช่ไหมคะ แล้วมันก็ร้อนด้วย เห็นไหมคะ กระดาษของครู ทากาวแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราห่อกระดาษนะคะ เพื่อจะให้หลอดของเราเนี่ย ติด อ่า เราออกไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ กดให้แน่นด้วยนะคะ ห่อเสร็จแล้วยังคะ ของครูได้รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไป เราก็เอากาวเนี่ย ป้ายกับหลอดของเรานะคะ หลอดของเรามีกี่สีคะเด็กๆ สังเกตเห็นหรือยัง อ่า คุณครูก็จะแปะหลอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แปะขอบไปเรื่อยๆเลย แล้วเด็กๆติดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเต็มขวดเลย นี่นะคะ คุณครูก็ติดไปจนเต็มเลยนะคะ เห็นไหมคะ สลับสีไปแบบนี้เรื่อยๆ จนเต็มขวดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใช้กรรไกรนะคะ ตัดขอบมันนะคะ อ่า มันลงยากใช่ไหมคะ เด็กๆ เราก็ค่อยๆตัดนะคะ ตัดให้เสมอกับปากเลยนะคะ ตัดให้เสมอกับขวดเลยค่ะ เย้ ตัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ แล้วเรามาตกแต่งกันเล็กน้อยนะคะ ให้เสมอกันเลย อ่า ไหมคะ ของเราเสร็จหรือยังคะ อ่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วยการผูก ริบบิ้นนะคะ อ่า ค่อยๆผูกนะคะ อ่า ผูกแล้วเราก็ทำโบให้มันเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ กล่องกล่องกล่องดินสอของเด็กๆใส่เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถวางไว้ที่โต๊ะเขียนหนังสือของลูกๆได้เลย แล้วก็ใส่ดินสอลงไปข้างบนเลยนะคะค่ะ กล่องดินสอน้อยของเราเสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราสามารถใช้งานจริงๆได้เลย เด็กๆก็สามารถนำไปใช้แล้วก็ประดิษฐ์ ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอลาเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ